หนุ่มนักประดิษฐ์ย้อนเวลาตอนที่ 111 กลับบ้าน3ตอนจบ รถที่วิ่งซ้ำมาบนเส้นทางเดิมใช้เวลาถึง2วันเพราะกลางคืนก็หยุดพักไม่ได้รีบเร่งเหมือนมาที่หมู่บ้านหลังเขาแต่ทศมีความสุขอย่างน้อยก็ได้บอกว่าตัวเองเคยเป็นคนวัย50มาก่อน จางยังรับได้ไม่เกลียดชังมันคือดวงชะตาของพรหมลิขิตโดยแท้แต่ยังเหลือคำถามที่อยู่ในหัวอยู่ตลอดทำไมความศรีวิไลเริ่มตั้งแต่ยุคนี้นี่มันตั้งพันปี2,000 ปีวันข้างหน้ายุคที่เขาจากมาก็น่าจะเจริญไปไกลกว่านี้ทศนิ่งคิดอยู่ตลอดจนมาถึงหมู่บ้านดินดำได้แวะบอกถึงความสำเร็จก่อนออกเดินทางต่อไปข้างหน้าได้ขอเติมน้ำใส่ถังเพื่อใช้กลางทางถึงได้ลาจนมาถึงหมู่บ้านดงไผ่ก็เป็นเวลาช่วงเย็นเกือบค่ำมืดเพราะเส้นทางมีฝนตกอยู่ตลอดไม่สามารถเพิ่มความเร็วขึ้นไปได้กลางคืนก็ยังคงได้ยินเสียงเสือร้องอยู่เหมือนเดิมแต่ไม่ได้เข้ามาคุกคามคงเพียงแต่เดินวนเวียนอยู่นอกรถหันจะใช้ปืนไฟยิงก็กลัวเสียงดังเด็กจะตกใจตื่นมาร้องไห้คืนนั้นก็กินเนื้อย่างไฟจนแห้งของท่านทับแลฝากมากินคู่กับข้าวเหนียวอย่างง่ายๆเริ่มดึกอากาศก็ยิ่งเย็นเสียงเสือที่เคยร้องตอนนี้เงียบหายไปแล้วเพราะมีฝนที่ตกหนักกว่าเดิมจางนอนขยับเข้ามาชิดทศมากกว่าเก่าโดยมีลูกสาวอยู่ตรงกลางแต่เธอก็ยังเข้าใกล้ให้มากขึ้นไปอีกเพื่อจะได้เอาหัวซุกตรงไหล่ทศยิ้มอย่างชื่นใจผู้หญิงถ้าได้รักไปแล้วแม้ว่าผู้ชายจะขี้เหร่เพียงใดพวกนางก็ยังคงรักอย่างเหนียวแน่นทั้งที่เป็นเพศที่ชอบเลือกแต่สิ่งสวยงามด้วยความละเอียดของจิตใจทำให้พวกนางสามารถเห็นความสวยงามจากข้างในออกมาข้างนอกได้อย่างเหลือเชื่อตื่นเช้ามาหลังจากล้างหน้าแปรงฟันก็ขับรถออกกันทันทีถ้าช่วงไหนฝนไม่ตกก็สามารถทำความเร็วได้แต่ถ้าทัศนวิสัยไม่ดีแม้แต่เส้นทางที่มีน้ำเจิ่งนองก็ต้องชะลอความเร็วเพื่อความปลอดภัยวิ่งกันมาแค่7วันก็ถึงหมู่บ้านเสือร้องเจ้าของหมู่บ้านดีใจเมื่อเห็นกลุ่มของทศอีกครั้งชายหนุ่มกล้ามใหญ่ไม่ใส่เสื้อรีบเดินเข้ามาต้อนรับอย่างยิ้มแย้มพูดขึ้นว่าท่านเทวดาเมืองข้างหน้าศิวิไลเพียงใดทศตอบจากนี่ไปอีกนานมากก็จะมี4หมู่บ้านที่ร่ำรวยทศไม่รู้จะบอกระยะเวลาเพื่อสื่อสารเป็นวันเดือนปีก็คงพูดได้เพียงเท่านี้เห็นท่านทองจ้องมองตนเหมือนจะยังรอคำตอบต่ออีกจึงพูดว่าแผ่นดินที่ใกล้ที่สุดสำหรับท่านก็คือหมู่บ้านหลังเขาจากนั้นไปอีกนานก็เป็นหมู่บ้านหนองใหญ่ทั้งสองมีแผ่นดินที่กว้างใหญ่กว่าของท่าน3เท่าพร้อมกับชูนิ้วขึ้นมาเพื่อความเข้าใจ มีกองกำลังรักษาตัวเอง อีกที่ที่ร่ำรวย แต่อยู่ในดินแดนของหมู่บ้านหนองใหญ่ หมู่บ้านดงมะพร้าว ร่ำรวย เพราะค้าขายกับแผ่นดินใหญ่ อย่างอาณาจักรน้ำเค็ม ที่เจริญสุดขีด ทั้งหมดปกครองโดยการกดขี่ เรียกส่วยจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ใกล้เคียง แต่ตอนนี้เราได้ขอร้องไม่ให้ทำเช่นนั้นอีก เพื่อความเป็นสุขของทุกคน ไม่เช่นนั้นก็จะต่อสู้แย่งชิงแผ่นดินกันไม่สิ้นสุด ท่านทองคำถึงกับคอแห้งกลืนน้ำลายแทบไม่ลง เขาเคยคิดมาตลอดว่าหมู่บ้านของเขายิ่งใหญ่ในเมื่อมีแผ่นดินที่ใหญ่กว่าตัวเอง แถมมีอำนาจมากกว่าอีก สักวันหมู่บ้านของเขาก็ต้องย่อยยับ เพราะการแย่งแผ่นดินจากคนพวกนี้ ถ้าหากไม่มีท่านเทวดาเป็นคนห้ามปราม เห็นที่จะอยู่ไม่เป็นสุขเสียแล้ว ท่านทองคำมองไปที่คือพูด หลานชายคืนนี้นอนพักที่นี่กันเถอะ คือมองไปทางคุณทศเพื่อเป็นการถาม ทศผงกหัวเป็นคำตอบ เพราะมาถึงที่นี่มันก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว ครั้นจะออกเดินทางมันก็ไปได้แค่นิดเดียว แล้วพักนอนในป่าสู้เสียเวลานอนที่นี่ เดินนอกรถพาลูกออกมา ได้รับอากาศสดชื่นภายนอกบ้าง ท่านทองคำคุยกับคืออย่างคนสนิท ส่วนคือก็เรียกลุงอยู่ทุกคำ คงเป็นเพราะคือพูดเก่งเข้ากับผู้ใหญ่ง่าย บางครั้งก็ยังให้ความรู้จากหมู่บ้านเทวดากับลุงทองคำได้อีกด้วย อย่างเช่น ไม้ขีดไฟมีส่วนผสม ตามคำพูดถึงชื่อแร่ธาตุและเข้าใจของคือ ท่านทองคำก็ทำตาโตเท่าไข่ห่าน ไม่ใช่เพราะได้เคล็ดวิชา แต่เป็นเพราะว่าทึ่งในความศิวิไลนั่นเอง แค่เอ่ยชื่อมาก็ไม่รู้จักสักอย่าง ไหนจะเรื่องน้ำปลา ก็ไม่มีปัญญาหาเกลือมาใส่ แค่ได้ฟังที่คือเล่า ก็ถือว่าเป็นบุญหูแล้ว ท่านเทวดาอุ้มลูกลงมา ท่านทองคำพูดขึ้นว่า โอ้ ท่านเทวดาหมู่บ้านของเรามีบุญยิ่งนัก ได้ต้อนรับลูกของท่านตั้งแต่ยังเด็ก คือพูด ลูกผมก็มีแล้วครับ พูดเสร็จก็รีบลุกออกจากที่นั่งไปที่รถ เรียกพี่อ้ายกำลังโอลูกชายที่กำลังร้องไห้ ให้พาเด็กลงไปข้างล่างเหมือนอย่างคุณทศ ตอนนี้เด็กเริ่มโตมีพัฒนาการ รับรู้ได้ขึ้นอีกเยอะ มีการจดจำแยกแยะยิ้มแย้ม ขยับแขนไปมาได้ดั่งใจ ยิ่งอยู่ในรถ ก็นอนหงาย นอนคว่ำกลิ้งตัวได้ ทำให้จางต้องระวังเป็นอย่างมาก เมื่อเจอคนอยู่เยอะ กลับไม่ร้องงอแง ส่งรอยยิ้มให้กับทุกคนเสียอย่างนั้น ท่านทองคำพูดว่า เด็กอะไร น่าชังเหลือเกิน ไม่ตื่นกลัวคน อีกต่างหาก พ่อแม่ยิ่งใหญ่ลูกก็ไม่แตกต่างอยู่แล้ว ทำเอาจางถึงกับเขินหน้าแดง แต่คำพูดของท่านทองคำนั้นมาจากใจ ทารกน้อยดีใจเมื่อได้เห็นข้างนอก พากันหัวเราะเอิกอาร์กอย่างมีความสุข ท่านอ้ายพูดว่า สงสัยต้องจอดพาลงมาข้างล่างบ่อยๆแล้วล่ะ ทดพูดก็ดีนะ เพราะเด็กอายุ2 เดือนแล้ว เป็นช่วงที่ลูกๆเริ่มเรียนรู้หลายอย่าง ท่านอ้ายพาสาวๆอุ้มลูกเดินเล่น เย็นนี้ทดแบ่งปลาหมึกทะเลตากแห้ง จากหีบไม้บนหลังคารถลงมา ให้ท่านทองคำได้ลองชิม ตอนแรกที่มีกลิ่นรุนแรง แต่เมื่อย่างไฟกลับมีกลิ่นหอม ถึงขนาดชาวบ้านที่อยู่ห่างออกไป ยังเดินเข้ามาใกล้ถามว่า กลิ่นสิ่งนี้มันอยู่ที่ใด ทำไมมันถึงได้หอมอย่างนี้ ทศได้ฉีกตัวที่ย่างไฟสุกให้กิน ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยเหลือเกินของสิ่งนี้เรียกว่าอะไร ทุกคนต่างก็เงียบกลัวว่าจะไม่ได้ยิน ท่านเทวดาบอกว่ามันคือปลาหมึกจากแผ่นดินที่ชื่อว่าอาณาจักรน้ำเค็ม แล้วก็ถึงเวลาของคือ ที่จะเล่าถึงสิ่งแปลกประหลาดที่อยู่ในน้ำเค็มเป็นแผ่นน้ำที่กว้างใหญ่จนมองไม่เห็นฝั่ง มีปลา มีกุ้ง มีหอยอยู่มากมาย ล้วนแต่ตัวใหญ่กันทั้งนั้น เกลือที่นั่นมีอยู่เยอะมาก ให้กันฟรีๆ ยังไม่มีใครเอา ทุกคนได้ฟังถึงกับตกตะลึง ขนาดเกลือที่มีค่ายิ่งกว่าทอง ยังกลายเป็นสิ่งไม่มีคุณค่า แล้วแผ่นดินของพวกเขาจะยิ่งใหญ่เพียงใด ท่านทองคำถามด้วยความตื่นตระหนก กลัวว่าพวกเขาเหล่านั้นจะถือโอกาสตอนท่านเทวดาไม่อยู่เข้ามาโจมตี แล้วเจ้าอาณาจักรของพวกเขาเป็นคนอย่างไร คือตอบว่า เป็นคนดี มีชื่อว่าท่านโทนเป็นเพื่อนกับท่านเทวดา สองท่านรู้จักกันมานานแล้ว ก่อนที่จะไปถึงอาณาจักรน้ำเค็มเสียอีก ท่านผู้นั้นเคยเดินทางผ่านหมู่บ้านของท่านมาแล้วถึง2 ครั้ง แต่บังเอิญ ระหว่างทางได้รับบาดเจ็บเสียขาไปหนึ่งข้าง ถึงค้างอยู่หมู่บ้านดงดิบอยู่นาน เมื่อเจอกับท่านเทวดาก็ดีใจมาก ร่วมเดินทางไปกับรถของท่านเทวดา จนถึงแผ่นดินของท่านโทน ท่านทองคำนิ่งคิดอยู่พักหนึ่ง พูดขึ้นว่าเป็นชายอายุเท่าเราร่างกายสูงใหญ่ ขาขวาใต้เข่าขาดหายใช่หรือไม่ คือตอบว่า ใช่ เราเคยไปสำรวจจะเอาหมู่บ้านนั้น เข้าเป็นอาณาเขตของหมู่บ้านเสือร้อง แต่ดูช่วงฤดูไม่เอื้ออำนวย ก็เลยหยุดพักไว้ก่อน แต่เราเคยเห็นผู้ชายคนนั้นแล้วล่ะ ไม่นึกเลยว่าจะเป็นผู้สูงศักดิ์จากแผ่นดินยิ่งใหญ่ แค่คิดก็ทำให้ขนลุกขึ้นมา ไม่ใช่แค่แผ่นดินเดียวที่จะไปสร้างความเจ็บช้ำ แต่เป็นถึงแผ่นดินของท่านเทวดาอีก ไม่อยากคิด ถ้าทำไปแล้ว หมู่บ้านของเขาจะเหลือสิ่งใด แผ่นดินนี้มันช่างกว้างใหญ่ ดีที่ได้รู้จักกับท่านเทวดาเสียก่อน ไม่อย่างนั้นก็หลงคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ ที่แท้ก็เป็นแค่ลูกไก่ มัวแต่ไล่จิกกินหนอนบนพื้นโล่ง ไม่รู้บนท้องฟ้ามีเหยี่ยวตัวใหญ่กว่าแม่ของมันเสียอีก คืนนั้นทดรีบแจกเกลือให้กับทุกคนก่อนเข้านอน เพราะพรุ่งนี้เช้าจะได้เดินทางกันตั้งแต่ตี 5 แล้วเช้ามืดก่อนออกเดินทางก็มีท่านทองคำและชาวบ้านมายืนส่งกันเต็มไปหมด ทุกคนได้โบกมือทักทายกันอยู่ตลอดสองข้างทางจนสุดเขตแดน คือพูดขึ้นว่าพี่อ้ายเหล้าหมักของท่านหมดหรือยัง หมดแล้วเหลือแต่ไหพี่รักษาไว้ เอาไปคืนให้กับพ่อเฒ่าฝา คือพูด มันของที่นี่ก็อร่อยนะ ผมนึ่งกินอยู่ตลอด อ้าว นึกว่ามีแต่พี่กับจันที่ชอบ ทดมองหน้าจาง แล้วพูด ตายล่ะ พี่ลืมเอาไว้ในตะกร้าสาน ใส่ไว้ในตู้ด้านหลัง จนลืมไปเสียสนิท ไม่อย่างนั้นคงได้กินทั้งนึ่งทั้งเผา จางทำท่าจะลุกไปดู ถูกทดห้ามไว้ กลัวว่าจะเป็นอันตราย เพราะช่วงนี้ฝนไม่ตก รถเลย ขับเร็ว เดี๋ยวพากันล้ม ทั้งแม่ทั้งลูกก็จะได้รับบาดเจ็บ เขาพูดขึ้นว่า เดี๋ยวถ้ามันเสีย ก็ขอพ่อเท่าฝาใหม่ก็ได้ ที่จะได้เอาไปทำพันธุ์ปลูกไว้กิน สองหนุ่มข้างหลังคุยกันแต่เรื่องน้ำเมา ทดแย่จางพูดว่า จางห้ามกินมันนะ ช่วงนี้ เพราะตอนนี้จางให้นมลูก จางพูดว่า โอ๊ยไม่เอาหรอกค่ะ แค่นึกถึงตอนนั้น จางก็ยังเมาไม่หาย แล้วเสียงลูกสาวก็พูดอ้อแอออกมาทำให้สองคนผัวเมียหัวเราะกันใหญ่ จางพูด เห็นไหม ลูกสาวของแม่ยังบอกว่าไม่ชอบ ทศมีความสุขที่สุด ยิ่งตอนนี้ลูกสาวเริ่มส่งเสียงพูดอ้อแอทำให้รักและหลงลูกมากขึ้นไปกว่าเดิม รถที่วิ่งมาจากเคยใช้เวลา2 วัน ตอนนี้มาถึงตั้งก่อนเที่ยง เมื่อรถจอด จางเอาลูกให้พี่ทศอุ้ม ตัวเองรีบไปดูมันในตะกร้าไม้ไผ่หลังรถ บอกว่าพี่คะ ยังอยู่ดีครบทุกหัวเลยค่ะ ทศแปลกใจเพิ่งรู้ว่ามันเทศอยู่ได้นานถึงขนาดนี้ ทศเห็นข้างนอก มีพ่อเฒ่าฝากับชาวบ้านดีใจกันยกใหญ่ จึงบอกจางว่า เดี๋ยวอุ้มลูกลงไปเที่ยวข้างล่างนะ จางตอบกลับมาค่ะ เมื่อลงรถไปชาวบ้าน ต่างเข้ามารุมล้อมจนเต็มลานบ้าน กว่าจะเข้าสู่ปกติก็ใช้เวลาพอสมควร กลุ่มของทศนั่งบนคร่าไม้กับพ่อเฒ่า คือกับท่านอ้ายเดินขึ้นไปบนรถ ยกเอาไหเหล้าหมักมาคืน คือบอกว่าอร่อยเหลือเกิน เชื่อหรือไม่ อีกหน่อย หมู่บ้านของท่าน จะร่ำรวยกับของสิ่งนี้อย่างแน่นอน อาณาจักรน้ำเค็มที่ยิ่งใหญ่ บอกว่าถ้าหากมีรถจักรไอน้ำวิ่งเมื่อใด จะมาซื้อเหล้าหมักของท่านอย่างมากมาย ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นได้ยินที่คือพูด ต่างก็มองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม ตอนเที่ยงก็เลยทำส้มตำไก่ย่างกินกัน ทดได้นำปลาหมึกแห้งมาย่างไฟไว้กินช่วงเย็น แต่ทุกคนกลับบอกว่ามันคือสิ่งใด เมื่อทดฉีกให้พ่อเฒ่าลองกิน ปรากฏว่าแค่เอาเข้าปากก็ถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว บอกว่าของสิ่งนี้ไม่ถูกกับเรา ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติไม่อร่อยเอาเสียเลย ทดยิ้มแล้วพูดว่าไม่แปลก บางคนก็ไม่ชอบกลิ่นของมัน ถึงเป็นลูกน้ำเค็มยังไม่กินก็มี เมื่อแจกเกลือกันเสร็จช่วงบ่ายถึงได้ออกเดินทางบางช่วงแม้แต่กลางคืนก็ยังขับกันจะหลับนอนอีกทีก็ตอนเที่ยงคืนออกเดินทาง7 โมงเช้าเป็นอย่างนี้ตลอดนอกจากมีฝนตกก็จะไม่ขับตอนกลางคืนเพราะด้วยเส้นทางมีน้ำขังประกอบกับแสงไฟกระทบกับสายฝนทำให้ภาพข้างหน้าเป็นสีขาวไปหมดทำให้ทศรู้ว่าหนึ่งในความออกแบบของเขาที่ผิดพลาดไปนิดที่ไม่ได้บอกให้อึ่งทำกระจกสีส้มเพื่อเป็นแสงไฟตัดหมอกยามฝนตกจะใช้ได้ดีที่สุดกลับไปค่อยบอกทำเพิ่มเติมขึ้นมาเดี๋ยวนี้การพูดคุยในรถผ่านวิทยุจะมีเป็นครั้งคราว เพราะแต่ละคนก็มัวแต่ใส่ใจลูกของตัวเองมากขึ้นช่วงนี้ต่างหลงรักมัวแต่คุยเล่นกับลูกจนมาถึงหมู่บ้านหนองผีใช้เวลาขากลับได้น้อยกว่าเดิมจากหมู่บ้านห้วยลึกมาที่นี่เป็นช่วงเวลาตอนเย็นเพียงแค่10 วันเองเท่านั้นชาวบ้านก็ร้องชัยโยโหดีใจกันต่างวิ่งตามรถ8 ล้อเป็นพวงด้านท้ายเมื่อมาถึงหนองน้ำหัวรถได้ทิ่มลงก่อนลูกสาวที่เห็นก็ส่งเสียงหัวเราะชอบใจทศพูดลูกสาวของพ่อโตมาต้องเก่งฉลาดแน่นอนไม่มีตกใจให้เห็นแม้แต่น้อยจางที่อุ้มลูกต้องกอดให้แน่นขึ้นไปอีกเพราะลูกสาวดิ้นแรงชอบใจเหลือเกินทศมองลูกสาวแล้วยิ้มชื่นใจเมื่อขับรถขึ้นฝั่งก็เห็นท่านจำปายืนรออยู่ยิ้มจนเห็นฟันเกือบครบทุกซี่เอ่ยคำทักทายอย่างคิดถึงด้วยเป็นเวลาใกล้ค่ำไม่ทันที่จะยิงสัตว์มาเลี้ยงก็ทำอาหารกินแบบง่ายๆต่างคนก็ต่างทำแล้วเอามารวมกินด้วยกันตั้งเป็นวงใหญ่กินกันอย่างครื้นเครงแม้แต่ลูกๆของกลุ่มทศก็ยังไม่งอแงคืนนั้นทศรีบแจกเกลือให้กับชาวบ้านและท่านจำปามากพอสมควรถึงได้ขอตัวกลับขึ้นไปนอนบนรถเช้ามืดก็ออกเดินทางเช่นเคยแม้จะเช้าเพียงใดก็มีชาวบ้านและท่านจำปามาคอยยืนส่งเพราะเข้าใจถึงคำพูดของท่านกลุ่มนี้จะรีบกลับแผ่นดินเพื่อทำเส้นทางมาถึงที่นี่เลยทำให้ทุกคนมีความหวังมีความสุขไปด้วยรถที่วิ่งตอนเช้าก็ไม่ได้หยุดพักกินอาหารที่เหลือจากเมื่อคืนจนมาถึงเที่ยงฝนเริ่มตกมาอีกครั้งทำให้ต้องจอดทำกับข้าวกินกันเองคือพูดขึ้นมาตามวิทยุในรถว่าเมื่อคืนจะเอาเหล้าหมักลงไปกินแต่เสียดายเลยเอาไว้กินเองก่อนนอนทุกคืนท่านอ้ายหัวเราะฮ่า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 เหมือนกันเลยคือทศพูดขึ้นว่าอ้าวเอาของพ่อเฒ่ามาอีกแล้วหรือเนี่ยเขาให้มันมากินก็มากแล้วยังจะเอาเหล้าเขามาอีกเสียงของคือพูดขึ้นมาก็พ่อเฒ่าเอาให้แกมบังคับผมก็เลยรับมาเพื่อไม่ให้เสียน้ำใจไง พ่อเฒ่าบอกว่าให้เอาไปที่อื่นทดลองชิมเผื่อมีแผ่นดินอื่นชอบเหมือนอย่างอาณาจักรน้ำเค็มท่านอ้ายพูดแทรกขึ้นมาโอ้โหพ่อเฒ่าฝามีหัวการค้าไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยทั้งหมดก็หัวเราะครื้นเครงกันเต็มรถแม้แต่ลูกๆที่เห็นพ่อแม่หัวเราะก็ยิ้มไปด้วยยิ่งใกล้บ้านก็ยิ่งมีความสุขขึ้นไปอีกเหลือแค่เดือนกว่าก็ถึงหมู่บ้านเทวดาแต่ตอนนี้ขับมาได้5วันก็มาถึงหมู่บ้านแม่น้ำใหญ่เร็วไปกว่าขามาเพียงแค่1วันเพราะฝนที่ตกปรอยๆตลอดเส้นทางมาถึงก็เป็นช่วงบ่ายสามที่ยังมีฝนตกอยู่ครั้งนี้รถของทศไม่ได้ข้ามไปเพราะเกิดน้ำหลากมีกระแสไหลเชี่ยวแรงเกินจึงจะจอดอยู่ข้างนอกประตูเมืองมีชาวบ้านมากวักมือเรียกให้ข้ามตรงสะพานทศขับรถไปดูใกล้ๆก็เห็นว่าสะพานถูกขยายใหญ่ขึ้นอย่างแน่นหนาพวกเขายืนด้านข้างก็ยิ้มอย่างภูมิใจเหมือนบอกว่าทำสะพานมาเพื่อพวกท่านโดยเฉพาะทศวิทยุบอกให้ข้ามไปทีละคันถ้าตามกันไปอาจจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมากกว่าเดิมจะทำให้สะพานหักล้มลงได้ แต่เมื่อทศขับไปรู้สึกได้เลยว่าสะพานมีความแข็งแรงถึงจะเป็นไม้ก็ตามเมื่อเข้าไปถึงท่านกลายิ้มมีความนอบน้อมมากกว่าครั้งที่แล้วเสียอีกพูดจาอ่อนหวานเกือบปานน้ำผึ้งคงได้รับการแนะนำจากที่ปรึกษาหลายคนถึงผลได้ผลเสียในวันข้างหน้าถ้ายังต่อต้านก็อาจไม่เหลือสิ่งใดผู้เดินทางมาใหม่ก็ไม่ใช่คนใจร้ายทั้งที่มีความยิ่งใหญ่ขนาดนั้นยังลดตัวลงมาพูดจากับคนอย่างพวกเขาสิ่งที่ทศคิดนั้นจริงเพราะหลังจากที่จากไปทั้งปู่ทั้งพ่อที่เคยดูแลหมู่บ้านต่างก็ออกมาแสดงความเห็นพร้อมกับตำหนิว่าไม่ดูฟ้าสูงแผ่นดินต่ำความรู้สึกช้าเกินไปทำให้เขาได้คิดท่านผู้วิเศษคืนนี้โปรดกินเลี้ยงเป็นมิ่งขวัญของหมู่บ้านของข้าด้วยเถิดทศที่ตั้งใจมาพักนอนที่นี่จึงได้พูดขึ้นว่าได้สิตอนนี้คนของข้ากำลังไปล่าสัตว์เดี๋ยวก็กลับมาทศถามว่าไกลหรือไม่ไม่ไกลอยู่ตรงชายป่าขึ้นบนหอระฆังก็เห็นทศมองไปตามนิ้วชี้ของท่านกะลาเห็นเป็นเสาไม้สูง4ต้นมีบันไดวาดภายในขึ้นไปคือถามหอระฆังท่านเอาไว้ทำเพื่อสิ่งใดเอาไว้เคาะบอกเหตุแก่ชาวบ้านคือมองแล้วคิดดูเหมือนจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่ทำเอาไว้คงกลัวคนอื่นเอาคืนคือมองหน้าคุณทศก่อนขึ้นไปข้างบนคุณทศส่งยิ้มให้คือเลยเดินไปที่รถสะพายปืนติดกล้องเดินขึ้นบันไดวนในหอระฆังเมื่ออยู่ข้างบนทำให้รู้เลยว่ามันสูงแต่ก็ไม่ได้เหมือนอยู่บนบอลลูนมันจะแกว่งและดิ้นตอนที่ลมมาคือมองผ่านกล้องก็เห็นชายหนุ่ม10 กว่าคนทั้งหมอบทั้งยืนอยู่บนกิ่งไม้ที่มีลำต้นใหญ่เพื่อเฝ้ารอฝูงสัตว์เดินผ่านมาแต่คือรู้ว่าหอกเหล็กกับธนูแค่นั้นไม่สามารถทำให้มันสิ้นใจได้เขาเลยตั้งศูนย์เล็งกับกล้องใหม่มองผ่านเลยกลุ่มชายออกไป เป็นฝูงหมูป่าตัวใหญ่หลายตัว คือเลือกเอาตัวใหญ่กว่าใครที่สุด แล้วกดไกเสียงดังกว่าทุกครั้ง เพราะอยู่บนที่สูงเสียงจึงกระจาย ไปไกลทั่วทั้งหมู่บ้าน ขณะเดียวกัน กลุ่มชายที่ยืนอยู่บนต้นไม้ ได้ยินเสียงหวีดแหลม ผ่านบนหัวขึ้นไปหลายวา ไปกระทบเข้ากับหมูตัวใหญ่ เสียงดัง โพะ แล้วหมูตัวนั้นก็ล้มลงทันที คือตะโกนเสียงดังให้ข้างล่างได้ยินบอกว่า ท่านกะลาให้คนไปบอกหมูมันตายแล้ว รีบเอา กลับมาที่นี่กันเถอะ ท่านกะลาถึงกับตกตะลึง บ้าหน้า นี่มันไกลมากเลยนะ ตาคนมองเกือบไม่เห็น ท่านผู้นี้กลับยิงมันถูกได้ด้วย ถึงจะงงๆ แต่ก็บอกลูกน้องให้ไปดู ไม่นานก็กลับมาพร้อมกับแคร่ไม้ลาก ที่มีหมูตัวใหญ่วางอยู่ข้างบน คราวนี้ความร่ำลือก็พูดกันอย่างหนาหู ถึงอำนาจสุดสะพรึงของสิ่งที่ผู้วิเศษใช้ พอตกเย็น หมูก็เริ่มสุกส่งกลิ่นหอมไปทั่ว ท่านอ้ายกับคือยอมสละเหล้าหมักคนละไหนำมากินด้วยกันกับท่านกะลา ตอนหลังถูกคือสอนมารยาทบอกว่าคนเป็นเจ้านาย ไม่ใช้คำว่าข้ากันอีกแล้ว ส่วนมากจะเรียกตัวเองว่าเรา หรือผมเป็นต้น ในวงเล่าสอนกันไปข้างหน้าข้างหลังก็ลืม แต่อย่างน้อย ท่านกะลา ก็ทราบว่าคนที่เป็นพี่ใหญ่ในกลุ่ม คือท่านเทวดาผู้เป็นที่รักของแผ่นดินอีกฟาก ทางทิศตะวันตก ผู้สร้างความสิวิไลให้แก่แผ่นดิน รวมไปถึงของกินของใช้อีกมากมาย คือพูดถึงแตงโม ทุกคนก็อยากเห็นอยากกิน แม้แต่น้ำก็ทำให้มันแข็งเป็นก้อน เมื่อคือพูดขึ้นมา ท่านอ้าย รีบลุกเดินไปที่รถออกมาพร้อมกับน้ำแข็งที่อยู่ในถ้วยทองแดงจนเต็ม พร้อมกับถือแก้วน้ำมาด้วยถึง4ใบ แล้วพูดขึ้นว่าเพื่อความสุดยอดของบรรยากาศ ต้องมีแก้วที่ใส่น้ำแข็ง แล้วรินด้วยเหล้าหมัก ทุกคนพร้อมใจกันรับมาด้วยความสุข แต่ท่านกะลากับมือสั่นจนไม่กล้าจับ เพราะมันคือของล้ำค่า ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็น ท่านอ้ายดูจากอาการเลยพูดขึ้นว่า มันคือแก้วเอาไว้ใส่น้ำกิน มันมีสิ่งใดแปลก หรือท่านกะลา ทุกอย่างล้วนเกิดจากคนทั้งสิ้น เอาละรับไปแล้ว จะได้กินกันต่อ ท่านอ้ายใส่น้ำแข็งในแก้ว แล้วยื่นให้ ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ สิ่งใสๆ ทำไมมันเย็นจนแทบปล่อยมือ คือต้องเสียเวลาอธิบายกันยกใหญ่กว่าจะเข้าใจ เมื่อเห็นว่าเริ่มหนาวมีหมอกลง ผู้หญิงเลยพาลูกๆเข้าไปในรถ ส่วนผู้ชายก็ยังคงคุยกันอยู่ จนดึกถึงได้ขอตัวเข้าไปนอน ส่วนท่านกะลาที่ได้คุยกับกลุ่มท่านเทวดา ทำให้เห็นว่าแผ่นดินข้างนอกนั้นมันช่างยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ตัวเองคิด โชคดีที่มีท่านเทวดาเป็นผู้คุ้มภัยโดยไม่สนสิ่งใดจากผู้ที่อยู่ใต้ใบบุญทำให้เขานอนไม่หลับเพราะนึกถึงแต่ความศิวิไลในวันข้างหน้าท่านคือบอกว่าไม่พ้นหน้าฝนอีกครั้งเส้นทางก็จะผ่านมาที่นี่รุ่งเช้าทศตื่นมาด้วยความมึนมีอาการหนักหัวอยู่นิดๆพูดขึ้นว่านั่นไงลืมแจกเกลือให้กับชาวบ้านหันไปหาจางพูดว่างั้นเรากินข้าวที่นี่กันก่อนแล้วค่อยไปนะจางยิ้มรู้พิษสงของเหล้าหมักได้ดีมันจะมีอาการเมาค้างกินข้าวไม่ลงอยู่เกือบทั้งวันแต่ด้วยคอทองแดงเก่าอย่างทศรู้ดีถึงข้อนี้จึงได้ทำใจยอมรับมันเมื่อกินข้าวแจกเกลือกันแล้วถึงได้เริ่มออกเดินทางท่านกลาตกใจอีกครั้งที่มีเกลือให้มาอีกครั้งนี้เผื่อไปถึงชาวบ้านอีกด้วยท่านช่างเป็นเทวดาประเสริฐเหลือเกินในขณะเดินทางคือพูดขึ้นมาในวิทยุเป็นคำร้องเหมือนกับเสียงเพลงอีกแค่5 วันก็ถึงหมู่บ้านหนองนาจากนั้นก็เป็นหมู่บ้านเทวดาแต่นแตนตึงตึงตึงจางมองหน้าพี่ทศแล้วพูดพี่คืออารมณ์ดีเหลือเกินนะคะสงสัยอยากจะไปอวดลูกแน่ๆทศพูดอย่าว่าแต่คือเลยพี่ก็เหมือนกันหันหน้ามาทางลูกสาวแล้วพูดใช่ไหมจ๊ะนางฟ้าตัวน้อยของพ่อสิ่งที่ได้รับก็คือรอยยิ้มที่ทำให้พ่อใจแทบละลายยิ่งเข้าใกล้บ้านก็ยิ่งเร่งเวลาเพียงแค่3 วันก็มาถึงหมู่บ้านหนองนาในช่วงเย็นจะพอยืนยิ้มอย่างคนอารมณ์ดีผิดไปจากครั้งที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดพอทศลงจากรถก็รีบรายงานทันทีข้าขอขอบคุณท่านผู้ยิ่งใหญ่คราวที่แล้วพวกเขามาซื้อข้าวของพวกเราไม่ต่อลงแถมยังเพิ่มเงินให้อีกด้วยบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ทำให้หมู่บ้านเราลำบากอีกแล้วต้องขอขอบคุณท่านจริงๆทศยิ้มกล่าวเพียงไม่กี่คำดีแล้วล่ะคืนนั้นทำกลุ่มทศกับข้าวกินกันต้มยำเนื้อรมควันกับต้มโคล้งปลาแห้งจะพอถูกใจเหลือเกินจะต้องขอให้ทศบอกวิธีทำกินข้าวเสร็จทศแจกเกลือให้กับทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้ออกเดินทางตอนฟ้ายังมืดโชคยังดีแจกเกลือเสร็จฝนก็ค่อยๆลงเม็ด ทศเลยขอตัวเข้าไปนอนในรถอาบน้ำเสร็จฝนก็เทลงมาพอดีทำให้อากาศเย็นสบายหลับไปจนถึงเช้าเพราะเสียงของคือมาปลุกสวัสดีตอนเช้าทุกคนถึงเวลาล้างหน้าแปรงฟันออกเดินทางได้แล้วเสียงของคือเต็มไปด้วยชีวิตชีวาวันนี้ทั้งวันคือพูดในวิทยุไม่เคยขาดรถทั้งสามวิ่งไปด้วยกันตามเส้นทางเก่าทำให้ทำเวลาได้เร็วกว่าเดิมแม้ว่าจะมีต้นหญ้าขึ้นมาทับรอยล้อไปแล้วแต่ก็ยังสามารถขับไปได้อย่างคุ้นชินไปบ้างจอดบ้างเป็นอย่างนี้มาหลายสิบวันจนมาถึงแคว้นสาก็เป็นเวลาช่วงเที่ยงเลยไปอีกนิดก็เป็นหมู่บ้านน้ำแดงแต่ไม่มีใครเอ่ยออกปากไปพักเลยทุกคนอยากกลับไปหมู่บ้านเทวดากันหมดจากบ้านไปนานเกือบถึง2 ปีย่อมเป็นธรรมดาที่คิดถึงบ้าน จบตอนที่ 111 กลับบ้าน3 ตอนจบ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ